สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ช่อง Roung264 channel ก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของ มุมมืดในสตูดิโอนะคะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสตูดิโอแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในห้างสรรพสินค้าเมื่อประมาณ 4 ปีที่ผ่านมา เป็นช่วงที่คุณปองกำลังหางานทำและจังหวะนี้ก็มีพี่ชายที่ มีทำงานเป็นฟรีแลนซ์ของบริษัทแห่งหนึ่ง พี่ชายจึงดึงคุณปองเข้าทำงานด้วยกัน คุณปองเห็นว่าเงินมันค่อนข้างดีก็เลยเข้าไปทำด้วย แล้วก็ได้มีงานถ่ายรายการเข้ามางานหนึ่ง ซึ่งถ่ายตอนเช้า คุณปองและพี่ชายจึงต้องเข้าไปเซตไฟกันตอนกลางคืน แล้วก็ต้องนอนค้างที่สตูดิโอ ตอนแรกก็ คุณปองเข้ามาในสตูดิโอแห่งนี้ก็มีความรู้สึกแปลกๆ บรรยากาศมักจะดูอึมครึมอึดอัด ทั้งๆที่ไฟก็สว่าง ตอนที่กำลังเซตฉากกัน คุณปองก็ได้ไปเซตเรื่องไฟและผ้าดำที่ต้องคลุมฉากอีกทีหนึ่ง พี่ชายของคุณปองก็ได้บอกว่าให้ขึ้นไปข้างบน แล้วคอยเกี่ยวผ้าดำแล้วจัดแสงไฟข้างบน คุณปองก็ตอบว่าทำไมต้องเป็นเราด้วย เพราะด้านบนมืดมาก คุณปองก็เลยเกิดอาการกลัวขึ้นมา พี่ชายก็เลยให้เพื่อนขึ้นไปด้วยอีกหนึ่งคน คุณปองก็เลยขึ้นกันไปสองคน ด้านบนจะมืดมาก เพราะไม่มีไฟเลย คุณปองจะอยู่ตรงกลาง และเพื่อนอีกคนก็จะอยู่ข้างหน้าคุณปอง แล้วจังหวะที่กำลังขึงผ้าอยู่ หางตาของคุณปองเห็นอะไรบางอย่างผ่านไปทางขวามือ คุณปองก็เลยลองเรียกเพื่อนและถามว่าอยู่ตรงไหน เพราะมืดมากจนมองกันแทบไม่เห็น เพื่อนก็ได้ตอบว่าอยู่ข้างหน้านี่ไง คุณปองก็เลยพยายามทำเฉยๆไว้ แล้วขึงผ้าดำต่อ แล้วก็มาแขวนไฟ หางตาของคุณปองก็เห็นอะไรบางอย่างวิ่งผ่านไปทางขวาอีกแล้ว ด้วยความที่อยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ก็พยายามเพ่งมองเข้าไปในความมืด เห็นเป็นร่างคนตัวใหญ่ยืนอยู่ตรงมุมห้อง แล้วมองมาที่คุณปอง พอคุณปองเห็นแบบนั้นก็เลยรีบหันหน้าหนี แล้วคิดในใจว่ามันไม่น่าจะดีแล้ว คุณปองลองชำเลืองมองดูก็ยังเห็นเงาร่างใหญ่นั้นยืนอยู่ที่เดิม คุณปองไม่มีทางเลือกนอกจากต้องตั้งไฟต่อให้เสร็จก่อน จนเวลาล่วงไปประมาณตีหนึ่ง เงานั้นก็ยังยืนอยู่ที่เดิม คุณปองก็เลยตะโกนลงไปหาพี่ข้างล่างว่า ขอลงไปแล้วได้ไหม พี่ก็ถามว่ามีอะไร คุณปองก็บอกว่าปวดท้อง พี่จึงให้คุณปองลงมา แล้วให้เพื่อนขึ้นไปแทน พอคุณปองลงมาก็ได้แต่นั่งอยู่กับพี่ไม่กล้าไปไหนเลย จนพี่ถามว่าเป็นอะไร คุณปองก็นั่งมองหน้าพี่ชาย เหมือนว่าพี่จะรู้เพราะทำงานที่นี่มานานแล้ว พี่ก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรหรอก เราอย่าไปมองเขาซะ คิดซะว่าเรามาดีมาทำงานของเรา เวลาประมาณ 2:00 นคุณปองก็ไปอาบน้ำที่หลังสตูดิโอก็เห็นศาลเจ้าที่อยู่แห่งหนึ่ง คุณปองจึงได้ไปหาธูปไปไหว้แล้วก็เข้าห้องนอน เวลาประมาณ 3:00 นทุกคนเข้านอนหมดแล้ว แต่คุณปองยังนอนไม่หลับ ก็เลยเปิดโคมไฟเล็กๆบนหัวนอน แล้วอ่านหนังสือการ์ตูน จังหวะที่คุณปองมองขึ้นไปด้านบนก็เห็นเงาดำๆร่างใหญ่ เกาะอยู่บนเพดานห้อง คุณปองคิดว่าอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้าน แต่ทางออกจากสตูดิโอมืดมาก และห้องนี้ก็อยู่ชั้น3จึงได้ชวนพี่ชายที่นอนข้างๆกลับบ้านกันดีกว่า แต่พี่ชายก็บอกว่าให้นอนที่นี่แหละ คุณปองเลยจำเป็นต้องนอนที่นี่ต่อ เงาสีดำที่เกาะอยู่ข้างบนก็ยังอยู่แบบนั้นจนคุณปองเผลอหลับ หลังจากผ่านมาหลายวันคุณปองจึงได้ถามพี่ชายว่าเคยเห็นไหม พี่ชายก็บอกว่าเคยแต่ไม่ได้ลบหลู่เขาก็ทำงานไปปกติ หลังจากนั้นคุณปองก็ยังเห็นอีกเรื่อยๆจนชิน เพราะต้องทำงานอยู่ที่ แห่งนั้น และคุณปองก็มาทราบเรื่องหลังจากที่ทำงานอยู่ที่นี่ได้ไม่นานว่ามีผู้ชายมากระโดดตึกตาย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของมุมมืดในสตูดิโอนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของลานกลางเต็นท์ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปายสถานที่เที่ยวที่หนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อประมาณ1 ปีที่ผ่านมา คุณพลและน้องๆที่มหาวิทยาลัยที่เรียนด้วยกัน ได้ชักชวนกันไปเที่ยวปาย รวมกันทั้งหมด5 คน ก็ได้ขับรถยนต์ไปจนไปถึงที่ปาย คนเที่ยวเยอะมากและคืนที่2คุณพลและน้องๆก็กล่าวว่าจะเข้าไปเที่ยวในตัวเมืองกัน เพราะอยากจะไปดูอ่างเก็บน้ำที่หนึ่งในตัวเมืองจนไปถึงที่หมาย แล้วขากลับจะต้องผ่านบางปะมา แล้วตอนขับลงเขาคุณพลเหยียบเบรกแล้วแต่รถกลับไม่หยุด คุณพลใจหายทันทีเลยพยายามดึงเบรกมือให้รถค่อยๆชะลอลงข้างทาง จะโทรเรียกช่างก็ไม่มีใครที่มีเบอร์ช่างเลย จนสักพักก็ลองสตาร์ทรถแล้วลองวิ่งดูปรากฏว่ายังพอวิ่งได้ เวลานั้นประมาณ 4 โมงเย็น ระยะทางอีก 80 กิโลเมตรกว่าจะถึงปาย จึงได้คุยกันว่าคืนนี้สงสัยต้องหาที่กางเต็นท์กันแถวๆนี้ แต่มองไปสองข้างทางก็มีแต่ป่ากับเขา คุณพลก็นึกกังวลขึ้นมาในใจ พอขับรถไปได้สักพักก็เจอลานโล่งๆอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ50 เมตร สามารถขับรถเข้าไปได้ ถนนเข้าเป็นเส้นทางแคบๆเข้าไปถึงด้านในเป็นลานที่โล่งและกว้างมาก ซึ่งดูแล้วเป็นสถานที่ที่ดีมาก ด้านล่างลงไปจะเป็นแอ่งน้ำ คุณพลคิดว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะหาที่พัก จึงได้ตกลงกันว่าจะกางเต็นท์กันที่นี่ ลักษณะจะเป็นลานกว้างๆ มีต้นก้ามปูใหญ่มามีอยู่ต้นหนึ่ง ทางด้านจะเป็นลำธาร แต่คุณพลก็สังเกตเห็นว่าที่ลานแห่งนี้มีเต็นท์กางอยู่ด้วย2เต็นท์ แต่ยังไม่เห็นคน คุณพลรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาทันที คิดว่าคืนนี้จะได้มีเพื่อนนอน จึงช่วยกันกางเต็นท์กับน้องๆอีก4คน กางกัน2เต็นท์ ระหว่างที่คุณพลและน้องๆช่วยกันกางเต็นท์อยู่ ก็ได้ยินเสียงไอออกมาจากด้านในเต็นท์ที่กางอยู่ก่อนแล้ว คุณพลก็คิดในใจว่ามีคนอยู่ในเต็นท์จนใกล้จะมืด คุณพลค่อยน้องผู้หญิงไปหา ฟืนมา เพราะต้องก่อไฟกลางคืน อากาศจะเย็นมาก และจะได้กันพวกสัตว์ป่าด้วย หลังจากกางเต็นท์แล้วโรยผงปูนขาวเสร็จแล้วก็ท้องฟ้าก็มืดพอดี สักครู่มีคนออกมาจาก2เต็นท์นั้น เป็นผู้ชาย2คนผู้หญิง3คน เขาก็เข้ามาทักทายกับพวกคุณพลปกติ เขาบอกว่ามาจากกรุงเทพกัน ทำงานที่บริษัทประกันติ ส่วนผู้ชายอีก2คน เดินออกมาจากเต็นท์แล้วก็เดินไปยืนอยู่ที่ริมลำธาร โดยไม่ได้พูดอะไรกับพวกคุณพลเลย ทำตาลอยๆ หลังจากนั้นก็ได้หุงหาอาหารกัน แล้วก็ได้นั่งคุยกันปกติทั่วไป จนเวลาประมาณ1 ทุ่มกว่าๆ อากาศเย็นมาก จนบางครั้งก็คิดในใจว่ามันเย็นผิดปกติ บรรยากาศก็วังเวงชอบกล เงียบมาก ไม่ได้ยินเสียงสรรพสิ่งที่ควรจะได้ยินจากป่าเลย คุณพลก็ได้นั่งฟังรุ่นน้องคุยกับผู้หญิงอีก3คน ส่วนผู้ชายอีก2คนก็ไม่ยอมเข้ามานั่งล้อมวงคุยด้วย ยังคงยืนนิ่งอยู่ที่ริมลำธาร จนประมาณ2 ทุ่มกว่า คุณพลก็คิดว่าจะเข้านอนแล้ว เพราะพรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้า และโทรนัดช่าง ผู้ชาย2คนนั้นก็เดินเข้ามาแต่เงียบมาก จนไม่ได้ยินเสียงฝีเท้า แล้วมายืนข้างๆคุณพล คุณพลก็ได้แต่ยิ้มให้ เขาก็ยิ้มตอบที่มุมปากเล็กๆ แล้วก็เข้าเต็นท์ไป หลังจากนั้นคุณพลก็เข้าไปนอนในเต็นท์ แล้วน้องผู้หญิงก็ตามเข้ามาอีก2คน เหลือรุ่นน้องของคุณพลอีก2คนที่ยังนั่งคุยกันอยู่ข้างนอกกับผู้หญิง3คน สักพักคุณพลก็เผลอหลับไป จนตื่นมาตอน6 โมงเช้าด้วยเสียงนาฬิกาปลุก คุณพลเปิดชิปเต็นท์แล้ว ชะโงกหน้าออกไปข้างนอก คุณพลมืออ่อนทันที ต้นก้ามปูต้นใหญ่ที่เห็นตอนแรกบัดนี้ไม่มีแล้ว พื้นเป็นลานเรียบๆ มีเก้าอี้เรียงอยู่6 แถว และมีเชิงตะกอนตั้งอยู่ น้องผู้หญิงที่อยู่ข้างๆคุณพลร้องไห้ขึ้นมาทันที คุณพลรวบรวมสติแล้วพยายามนึกว่าเมื่อคืนมันคืออะไร แล้วคนพวกนั้นรวมถึงเต็นท์ที่เจอเมื่อตอนกลางคืนนั้นหายไปไหน ลำธารด้านข้างก็ไม่มี เป็นแค่ร่องน้ำเล็กๆ เหมือนเป็นที่เอาไว้เขี่ยขี้เถ้าทิ้ง และที่สำคัญเลยก็คือ รถเข้ามาจอดข้างใน แต่ไม่มีทางเข้ามา และทางที่เชื่อมต่อระหว่างลานดินไปจนถึงถนนเส้นหลักก็มีแต่โคลน คุณพลยืนกำพลานแน่นจนสักพักมีชาวบ้านขับรถผ่านมาที่ถนนใหญ่ และตะโกนถามว่าเข้าไปทำไมมันเป็นลานเผาศพ แล้วเอารถเข้าไปได้ยังไง หลังจากที่คุณพลและน้องๆกลับมาถึงกรุงเทพก็ได้เดินทางไปรดน้ำมนต์กันทันที7 วัด หลังจากนั้นน้องของคุณพลก็ได้มาเล่าให้คุณพลฟังว่า เมื่อคืนนั้นเขาฝันว่ามีรถตู้ขับมาคันหนึ่ง แล้วหลุดโค้งตกเหวลงไปทั้งคัน ตรงใกล้ๆกับจุดที่คุณพลและน้องๆไปกางเต็นท์นอนกัน และนี่ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะในเรื่องของลานกางเต็นท์ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ